ครับเดี๋ยวมื้อนี้เราพามาตัดต่อนะครับ หลังจากเราโหลดแอปมาแล้วเราก็กดเข้าไปในแอป แอปที่เราใช้ตัดต่อก็คือแอป KineMaster นะครับ เลือกมาแล้วก็กดเข้าไปในโปรเจกต์ตรงลูกศรสีนะครับ เปิดโปรเจกต์ใหม่นะครับ เลือกสเกลของภาพนะครับ Facebook ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ หรือว่า Instagram นะครับ เลือก Camera นะครับ กดเข้าไปใน Camera แล้วก็สิมีคลิปที่เราถ่ายไว้ในมือถือนะครับ จิ้มนะครับ จิ้มเรียงตามลำดับนะครับ จากซ้ายจากขวาไปซ้ายนะครับ ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็มือจิ้มที่วิดีโอนะครับ เลื่อนวิดีโอถอยหลังไปนะครับ สังเกตตรงปุ่มที่มือชี้อยู่นี่นะครับ เขาจะเป็นปุ่ม play แล้วก็เป็นการหยุดวิดีโอนะครับ เราก็กด play สังเกตว่าสิมีหลายปุ่มที่เราเลือกข้างบนก็สิเป็น media เพื่อเราสิเพิ่มวิดีโอนะครับ เข้ามา ซึ่งเส้นตัวสีแดงจะเป็นตัวกำหนดนะครับสำหรับเรากดเข้าไปในในวิดีโอวิดีโอจะเป็นสีเหลืองนะครับเราก็เลือกที่เมนูกรรไกรนะครับ ซึ่งเมนูกรรไกรนี่เขาสิมีหน้าที่ตัดนะครับ หลังจากเมนูกรรไกรขึ้นแล้วเขาก็จะมีเมนูย่อยอีกนะครับ เข้ามาในเมนูกรรไกรแล้วก็สิมีตัดไปด้านซ้าย ตัดไปด้านขวาแยกหัวอ่านนะครับเราก็ติ๊กตรงแยกหัวอ่านนะครับ ติ๊กถูกนะครับ หลังจากติ๊กถูกแล้วเราก็เลื่อน ตรงที่เรา play เบิ่งนะครับสิตัดหม่องใดเราก็ทำการ mark นะครับ โดยกดไปที่วิดีโอแล้วก็ไปที่เมนูกรรไกรคือเก่านะครับเราเลือกตัดไปได้ไปทางด้านซ้ายของหัวอ่านนะครับ ซึ่งถ้าเราตัดแล้วก็วิดีโอจะถูกตัดทางด้านซ้ายทั้งหมดนะครับ ตรงที่เรา mark ไว้นะครับ ไปทางฝั่งซ้ายนะครับ
การแยกหัวอ่านก็คือก็คือการ mark นะครับ
เราอยากได้หม่องไหนเราก็เลื่อน play เบิ่งนะครับ play แล้วก็ตัดนะครับ ตัดไปทางด้านซ้าย หลังจากเรา mark mark แล้วก็ตัดด้านซ้ายนะครับ mark ขวาก็ตัดขวานะครับ mark ซ้ายก็ตัดซ้ายนะครับ แค่นี้ก็เราก็สิได้วิดีโอเท่ๆนะครับสำหรับการเอาไปลงในเพจนะครับ ลงในเพจ Facebook ถ้า YouTube ก็ตัดไปที่ สิบหกต่อเก้านะครับ TikTok ก็เก้าต่อสิบหกนะครับ เดี๋ยวเราสิ หลังจากตัดแล้วเราก็สิทำการ Export นะครับ ปุ่มที่ใส่ Export หลังจากเขาตัดแล้วก็คือปุ่มทางด้านขวานะครับ ที่ลูกศรสีอยู่นะครับสำหรับคลิปต่อไปเราสิพามาใส่เสียงเพลง อัดเสียงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ